เอาล่ะ สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็ การรอคอยมาถึงนะทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวปืนลูกโม่ Python สามห้าเจ็ด ลำกล้องยาวนะครับ ลูกกระสุนโฟมคัดปอกได้นะครับ ผมได้ยิงใส่แขนตัวเองมาแล้วก็เจ็บอยู่นะครับ เพราะความแข็งของนกอ่ะ ซึ่งมันแข็งมาก แล้วทีนี้ก็คือยิ่งแข็งแรงมันก็ยิ่งเจ็บนะครับ เจ็บ เท่าปืนอัดลมร้านยี่สิบบาทเลยนะครับ นี่ ตรงนี้เลยลำกล้อง นี่ครับ เขียนว่า Python สามห้าเจ็ด นะครับ นี่ลำกล้องยาวเลย ปืนลูกโม่ยุค แปดสิบ นะ ตัวนี้ถูกผลิตขึ้นช่วงต้นยุค แปดสิบ ปัจจุบันคาดว่าน่าจะเลิกผลิตไปแล้ว หมายถึงไอ้ปืนในปืนจริงตัวเนี้ย คาดการณ์ว่าถูกเลิกผลิตไปแล้ว หรืออาจจะผลิตอยู่แต่น้อยมาก ซึ่งปืนตัวนี้เหมาะแก่การป้องกันตัว แต่ ในพลเรือนเท่านั้นนะ อ่ะที่จริงอ่ะมันก็ยิงคนตายแหละในในความเป็นจริงอ่ะ แต่คือมันใส่กระสุนได้น้อย แล้วก็ ไกมันค่อนข้างแข็งกว่าบีบีกัน ถ้าเป็นของจริงอ่ะ ถ้าจะเหนียวแบบ double แม่งคือแบบไอ้เหี้ย มึงโดนเขาสวนตายห่าก่อนเลยอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ แบบมึงโดนเขาสวนตายอ่ะ คือ คือจริงมันก็ยิงได้แหละ แต่มึงต้องรอจังหวะเผลอ หรือจะยิงเหนียวๆแบบนี้ก็ได้แบบเนี้ย แต่ต้องทนแรงดีดปืนให้ได้ไงประเด็น เนี่ยครับ ใส่ได้หกนัด บรรจุได้หกนัด แผงกระสุน แผงหนึ่งแผงละสิบสองนัดนะครับ นี่แล้วหนึ่งนะ เอ้ย โอ้เชี่ยล่วงมาอันหนึ่งโดยไม่ต้องคัดปอกเลย อือหือล่วงไปแล้วอันที่สอง ตามเก็บก่อน อันนี้จะถ่ายเป็นคลิปยาวนะ หวังว่าจะมีคนดูคนดูเยอะอยู่นะ ก็หกปอก หรือถ้าใครจะซื้อเสริมก็ได้นะครับ เป็นสิบสองนัดพอดี ก็จะได้ไม่ต้องเปลืองรอบกระสุนนะครับ โอเค ปืนตัวนี้ก้านดอกจันกดไม่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาคัดปอกอ่ะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะ หนึ่งมันมันมองไงวะ นี่นะ ก้านดอกจันมันจะไปไม่สุดเท่าไหร่ เพราะว่าไอ เพราะว่าปืนเนี้ยปลอกมันคัดออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ เป็นระบบเอ่อ single action นะครับ ง้างยิงทีละนัดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งนัดนะครับ ตามระบบปืนลูกโม่ปืนจริงเลย ส่วนตัวนี้ถ้าใครจะถอดประกับเขียวไปทำสีไม้ผมแนะนำว่าถอดไม่ได้ เพราะมันติดกับตัวปืนไปเลย เพราะตรงนี้มันก็คือด้าม ข้างในมันคือตัวปิดไออวัยวะภายในของปืนอีกทีอ่ะ นี่นะ หรือถ้าใครจะทำสีนะก็หาเทปมาพันดำๆก็นะ พันตรงนี้ไว้กันสีมันลามนะ โอเค ปืนมีตาม้ามีสัญลักษณ์อยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ มี safe มี open มีอะไรนะ นี่ เดี๋ยวใส่ลูกกระสุนโฟมให้ดูก่อนนะครับ เปิดโม่ออกมาครับ นี่โอ้ยเหี้ยอย่างเต้เลยว่ะ ถ้าเกิดในชีวิตจริงอ่ะมีปืนแก๊ปเหล็กทำแบบนี้ โอ้โห กูบอกเลยราคาน่าจะสูงแล้วก็แบบ ยังไงอะ ราคาน่าจะสูงแล้วก็แบบหายากด้วยครับ นี่ หนึ่ง สอง โอ้มือผมสั่นนะ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ตั้งแต่เช้าอ่ะ กินไปผัดไทยไปแล้วแต่มันไม่อยู่ท้องนะ ครับ คนเราก็ต้องกินข้าวอ่ะเนาะ เนี่ยหกนัด ไปเดี๋ยว อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยเหี้ยตัวอะไรไต่ตีนตกใจนึกว่ากิ้งกือ นี่ฮะ เกือบได้เปิดศึกแล้ววันนี้ นี่ครับ ใครจะซื้อแผงกระปอกกระสุนเพิ่มได้นะครับตามร้าน ใน Shopee ได้เลยนะครับปืนตัวนี้เออมันส่งช้าหน่อยที่จริงมันต้องได้ตั้งแต่เมื่อวานมันต้องได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่พอดีว่าคนส่งของเขาติด ฝนเขาเป็นรถมอไซค์เขาไม่ใช่รถกระบะนะครับไม่ใช่รถกระบะเจ้าประจำที่ชอบมาส่งของเออพูดพูดถึงคนส่งของหน่อย มันจะมีรถกระบะอยู่คันนึงซึ่งผมเคยสั่งของกับเขาเฮ้ยเคยสั่งของทาง Shopee แล้วเขามาส่งซึ่งผมก็แบบ รู้สึกว่าไอ้คนนี้แม่งโคตรพิเศษเลยเขาเป็นพี่ผู้ชายขับรถกระบะแต่งซิ่งขน สินค้านะมีตู้คลังสินค้าเหมือนรถกระบะทั่วไปเลย แต่คือความพิเศษก็คือพี่แกแบบเป็นคนขี้เล่นไงแล้วแบบเจอกันแป๊บเดียวก็รู้จักเลยครับเพราะแกเห็นหน้าผมบ่อยมากคือผมสั่งของบ่อยแล้ว แกก็มาส่งครับแต่ล็อตนี้พี่แกไม่ได้มานะเป็นคนอื่นนะครับอันนี้ก็มากหน้าหลายตาแหละแต่ส่วนใหญ่จะพบเห็นว่าพี่แกจะมาบ่อยนะครับก็โหก็เลยแบบเจอกันเอ้ยคุยกันถูกคอด้วยว่า ไอตอนช่วงสงกรานต์นะผมสั่งปืนฉีดน้ำไปใช่ปะแล้วทีเนี้ยพี่เขามาส่งแล้วพี่แล้วผมนอนอยู่บนชั้นสองอะชั้นสองบ้านแล้วพี่พี่เขามาจอดหน้าบ้านแล้วพี่เขาตะโกนมาบอกหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ <laughs> เออเว้ยเออผมผมไม่รู้จักชื่อพี่เขาเลยเอาตรงๆนะ ก็ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมก็นั่นแหละตามสไตล์คนส่งของนะรู้จักกันกับลูกค้านะครับ นี่ หรือถ้าใครแบบนางงางนกไว้นะ แบบนี้ แล้วถ้าไม่อยากยิงก็จับนกไว้แน่นๆเอ็นมาด้านหลังแล้วก็กดไกนะครับ ครับนี่โอ้ยโอ้ยอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยแบบนั้นนะเดี๋ยวไม่งั้นแม่งหักนะครับนี่จับแบบนี้ งั้นก็ปล่อยไปเลยนะครับนี่นะ ง้างไม่อยากยิงจับนกไว้กดไกแล้วก็ค่อยๆเลื่อนกลับมานะครับนี่หรือใครจะเหนี่ยวเปล่าๆก็ได้นะครับแต่ลูกจะไม่ออกนะ <laughs> มองไม่ทัน นี่หมุนได้นะ เสียงมันของจริงเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันแรงแค่ไหนนะ นี่คือเอ่อหลักฐานที่ผมเพิ่งยิงไปอะ นัดแรกพร้อมรับประทาน อืม สัตว์ สอง สัตว์นี่ สาม สัตว์นี่ สี่ สัตว์ นี่ ห้า สัตว์อ้าวไม่ออก <laughs> เออไม่ต้องแปลกใจทำไมไม่ออกนะลูกกระสุนโฟมอ่ะมันแน่นเกินไปแล้วตอนอยู่ในปลอกอ่ะมันลมมันก็เลยดันไม่ถึง นี่สัตว์ สัตว์ อืมหมดละเหลือนัดหนึ่งค้างไว้อยู่ด้าน <laughs> ด้านสับไม้แตก อืมแตกแล้ว โอ้โห โอ้โห สาบานนี่ปืนของเล่น แม่งอันตรายชิบหายเลยครับยิงเข้าตาก็คือจบเลยนะความแรงเท่าปืนอัดลมยี่สิบบาทเลยอะแต่ความแต่นี่คือสายสะสมใครชอบก็คือเจ๋งเลยครับตัวนี้ นี่คัดปอกนะครับคัดปอก โอ้ โอ้ย ลำบากว่ะนี่ได้แล้วครับปลอกเป็นพลาสติกนะครับ ดีไซน์ทรงสวยอยู่นะครับก็มันจะมีอีกตัวนึงเป็นตัวสั้น เป็นของค่าย Smith and Wesson นะครับเป็นค่ายจีนนี่ก็มาอีกทีนะก็เจ๋งเลยเป็นพลาสติกทั้งตัวนะแต่ก้านดอกจันอ่ะเป็นเหล็กซึ่งผมกลัวมันจะขึ้นสนิมมาดิก็คอยต้องทาน้ำมันเสมอ นั่นแหละครับก็มีบางส่วนที่เป็นเหล็กอยู่นะเอ่อน่าจะข้างในก็มีมั้งไม่รู้ดิ ครับ นี่ อืม อืม ครับเจ็ดนาทีครับ นี่ครับ นะครับใครอยากเป็นแบบมือปืนเจ้าพ่อนี่คือเจ๋งเลยนะครับนี่คอสเพย์ก็ได้นะคอสเพย์เป็นเรื่องอะไรก็ได้ครับอย่างเช่นแบบ City Hunter นะแต่มันจะลำกล้องสั้นกว่านี้นิดนึงนะครับก็เจ๋งอยู่นะเออสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นใส่เพลงให้ดูนะครับโอเคสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับ นะครับ